ถ้าซื้อบ้านเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไป อย่างบ้านที่แยมอยู่นะ ถ้าซื้อแถวที่แยมอยู่นะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 30 ล้าน รวยไม่ไหว โอ้โห เข้ามากเกล เข้าเวอร์ แล้วก็พิซซ่าก็เริ่มตั้งแต่ 950 950 ก็คือไม่ได้มีเนื้อไม่ได้มีอะไรเลย ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับแยมอีกแล้ว คลิปในวันนี้นะคะแยมจะพาเพื่อนๆไปดูว่า 1 วันที่ดูไบแยมทำอะไรบ้าง แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการใช้ชีวิตที่ดูไบนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยแยมก็นั่งรถแท็กซี่นะกำลังเดินทางไปที่ดูไบมารีนานะคะ ซึ่งเป็นที่ที่สวยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าที่ดูไบเนี่ยค่าครองชีพจะแพงแค่ไหน แล้วก็แยมไปทำอะไรบ้างนะคะ ใน1วันนะคะ นี้นะคะแยมก็นั่งรถแท็กซี่ออกมาจากบ้านนะคะ เนี่ยออกมาแค่ไม่กี่นาที ตอนนี้ค่ารถแท็กซี่เนี่ย 67.5 เดรฮัมนะคะ หรือประมาณ 650 บาทแล้วนะคะ ยังไม่ถึงดูไบมารีนาที่เรากำลังจะไปเลยนะ วันนี้นะคะเรามีน้องสาวมาร่วมทริปด้วย เป็นไงดูไบแพงไหมจ๊ะ
แพง
แพงแบบช็อกเลยปะ
แพง <laughs> แพงแบบช็อก ทุก <laughs> ก็คือทุกอย่างแบบว่า
ช็อกขนาดไหน
เป็นแบงค์ร้อยเราได้เลย ทุกอย่างใช่ก็คือต้องใช้แบงค์ร้อยจ่ายเพื่อทอนกับแบงค์20มาอะไรอย่างนี้
หรอ คิดว่า1วันที่ดูไบแบบใช้เงินปกติเลยนะ กินข้าวเจอเพื่อนคือไม่ต้องรวมช้อปปิ้งนะ
อือหือ
คิดว่าต้องใช้เงินกี่บาท
อือหือ ถ้ากินข้าวเจอเพื่อนแบบออกข้างนอกทั้งวันเลย
เออ
ถูกไหม5,000ไหมอะ
5,000ใช่ไหม
ห้าพัน น่าจะประมาณ 5,000
เออเออ
ถ้าไม่รวมแบบช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะแบบไปเพื่อนไปคาเฟ่ก็น่าจะ5,000
อืม อืม
นิดๆประมาณ
เสียเงินไปแล้วนะกับค่ารถทั้งหมด 750 บาท แค่นั่งมาจากบ้าน
ใช่
ก็คือเสียเงินแล้ว เดี๋ยวเผื่อเราแบบไปแวะกินนู่นนั่นนี่ เราก็จะได้เห็นเลยทุกคนว่าแบบเฮ้ยค่าครองชีพแบบสูงจริงๆ ความรู้สึกแรกที่ได้เดินเข้าห้างคือเป็นยังไงคะ
ก็คือน้ำหอมตีหน้าเลยมาที่นี่
น้ำหอมตีหน้าใช่ เพราะว่า คนอาหรับชอบน้ำหอมมากๆ เคยเห็นในที่เขารีวิวเปล่าว่าแบบบุกตลาดน้ำหอมที่ UAE เนี่ย
อืม
รายได้แบบเป็นพันล้านเลยนะ เออ เขาชอบน้ำหอมกันมากๆ เอาน้ำหอมไทยเข้ามา
แต่ที่นี่น้ำหอมคือกลิ่นแรงมากอย่างแบบเวลาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจะได้กลิ่นแบบเดินเข้าไปก็คือตีหน้าเลย
ใช่กลิ่นแบบตีหน้าของคนไทยนี่คือธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาไป ห้างคือเวอร์วังมาก ต้องแบบไฟระยิบระยับเบอร์นี้เลย นี่นะคะ นี่ก็คือมารีนามอล วันนี้คือที่ดูไบอากาศดีมากค่ะทุกคนเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศประมาณ 15-20 องศา ในหน้าหนาวเนี่ยพวกร้านค้าอะไรต่างๆเขาก็จะมาทยอยเปิดเพราะว่าอากาศดีจริงๆ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าตู้น้ำส้มคั้นนะคะ เป็นน้ำส้ม1แก้วให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ นี่เลยแก้วละ200บาทจ้ะ น้ำส้มคั้นแก้วละ200บาทนะคะ <laughs> ทุกคนตอนนี้ยังอยู่ที่ดูไบมารีนานะคะ เป็นประมาณนี้แหละ เป็นเหมือนท่าเรือทุกคน ดูไบมารีนาตึกจะสูงเยอะมาก แล้วก็หลายคนคิดว่าอยู่ที่ดูไบมันต้องใช้ตังค์ตลอดเลยหรือเปล่า จริงๆที่ไม่ต้องใช้ตังค์ก็มีนะ อย่างเช่นเดินรอบเมืองอะไรอย่างเงี้ย ที่เดินได้เนาะ ดูไบเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อคนเดิน นึกออกปะ ไม่เหมือนยุโรปที่เดินได้ทั้งเมือง แต่อันนี้เนี่ยมารีนาพื้นที่ที่เราสามารถเดินทั่วได้รอบเลย แยมก็แนะนำเลยสำหรับคนที่แบบ มาเที่ยวที่ดูไบครั้งแรกแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนก็มาเที่ยวมารีนามาเดิน มาลงที่มารีนามอลล์มาเกตแล้วก็เดินให้ทั่วเลยนะคะ เรียกเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะ มีเหมือนทะเลมีบีชแล้วก็มีร้านอะไรต่างๆเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวมีถ่ายรูปตรงนี้ด้วยปะนี่นะคะ จุดนี้แหละก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ดูไบเองก็จะชอบมาถ่ายรูปกันจะเป็นอยู่บนสะพานแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเห็นเพียเซเว่นเห็นตึกทุกอย่างเลย ทุกคนด้านหลังแยมนะคะ จะเป็นชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยเจ้าชายดูไบเขาได้แบบขึ้นไปข้างบนเลยนะ แล้วก็ไปดื่มกาแฟคือเท่มากๆ อันนี้เนี่ยจะใหญ่กว่าที่ลอนดอนไออีก คือทั้งวงเนี่ยนะคะ เราสามารถจุคนได้ถึง 1,400 คนนะคะ ที่ลอนดอนไอเนี่ยจุคนได้แค่ 800 คนเท่านั้น แล้วก็หมุนรอบนึงเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 45 นาทีนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสเนาะแยมก็อยากขึ้นไปสักครั้งหนึ่งคิดว่าจะได้ขึ้นไปเร็วๆนี้แหละ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาที่ดูไบอย่าลืม ไปบนนี้นะ สุดยอดมากๆเลย ซุ้มขายบ้านเต็มไปหมดเลยนะ ใครแบบอยาก ซื้อบ้านซื้ออพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยแถวเนี้ย ราคาแยมว่าน่าจะมีสัก 10 ล้าน up 20 ล้าน up อะไรอย่างเงี้ย100 ล้านก็มีนะ ถ้าใครซื้อไหว <laughs> จริงๆมันมีหลายที่มากที่ราคาไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่อย่างบ้านน่ะ ถ้าซื้อบ้านเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ 10 ล้านขึ้นไป อย่างบ้านที่แยมอยู่นะ ถ้าซื้อแถวที่แยมอยู่นะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 30 ล้านค่ะ รวยไม่ไหว อ่ะ นี่ Krispy Kreme อยากกินนะ อ๋อ Krispy Kreme ชิ้นละ 60 บาท จริงๆมันก็ไม่ถึง 60 หรอกประมาณ 50 บาท ที่ไทยราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆลองบอกมาสิคะ Krispy Kreme ที่ไทยราคาเท่าไหร่ ที่นี่ชิ้นละประมาณ 50-60 บาทนะคะ แต่ว่ายังไม่กินอ้วน ตอนนี้คอแห้งมากทุกคนเลยมาแวะร้าน โอ๊กเบอรี่นะคะ เพื่อที่จะกิน acai bowl เป็นของโปรดของแยมกับน้องเกลเลย กินไหนดีล่ะ อ่ะ นี่เขาบอกว่าสมูทตี้ 23 AED หรือประมาณแก้วละ 200 กว่าบาท อันนี้ก็คือเป็น basic เหมือนที่ทุกคนเห็นตอนแรกก็คือน้ำส้มแก้วละ 200 บาทอะไรอย่างเงี้ย เป็นราคาปกติมากๆ เพราะแยมอ่ะ เคยทำร้านอาหารอยู่ แยมเป็นคนคิดราคาทุกอย่างในเมนู ผัดไทยจานละ 790 บาท อะไรอย่างเงี้ย เออ
Good evening, how are you?
Good evening, good. Can I see the size of 16 ounce, please? อันนี้ 16 อันนี้ 20 ออน อันนี้ 440 อันนี้ 490 บาท This one, please.
Okay, what toppings? Unlimited toppings, ma'am.
Unlimited topping?
Yes.
Just 49, right?
Yes, ma'am.
So, I want definitely peanut butter, crushed sliced almond, and berries. ก็คือเป็น unlimited topping ราคา 490 บาท เดี๋ยวดูของจริงซิว่าจะแบบคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าเนาะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าค่าใช้จ่ายเดือนเดือนหนึ่งที่แยมอยู่ที่ดูไบเท่าไหร่ใช่ไหมปกติแล้วแยมอยู่กับสามีแยม2คนเนาะ ค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหาร หรือเอาอาหารมาทำกับข้าวหรือว่าออกไปกินข้างนอกบ้างไปคาเฟ่อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ไปบ่อยนะทุกคนไปอาทิตย์ละครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งก็4ครั้งอะไรแบบเนี้ยร้านอาหารแทบจะไม่ได้ไปเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่แยมทำกับข้าวกินเองหมดเลยไม่ใช่เพราะงกนะคะเพราะว่าที่เนี่ยมันเหมือนบ้านเราไปแล้วอะเราไม่ค่อยตื่นเต้นกับอะไรที่นี่แล้วเราเลยใช้ชีวิตเหมือนคนปกติก็เสียค่าอาหารประมาณก็เกือบแสนอยู่นะ เพราะว่าไปช้อปปิ้งทีนึงอ่ะมันเป็นหมื่นเลยอ่ะทุกคนซื้อกับข้าวอะไรมาทำก็รู้สึกว่าค่าครองชีพแพงมากๆจริงๆขนาด2คนก็ตีไปคนละ 50,000 ค่าอาหารแต่ว่าถ้าใครกินน้อยก็อาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้กินมาม่าก็จะถูกลงนี่ได้มาแล้วนะคะอันนี้ 49 AED นะคะ 400 กว่าบาท นี่ทุกคนอันนี้เป็นรถซุปเปอร์คาร์นะคะที่ เขาปล่อยให้คนเช่าเนาะมีบริษัทแบบนี้เยอะมากๆเลยในดูไบอ่ะ เพราะซุปเปอร์คาร์ที่เนี่ยราคาถูกกว่าเมืองไทยเยอะนะเพราะเขาไม่มี tax ค่ะ ไปคันไหน ใส่สีเขียวก็ต้องขึ้นคันเขียวป่ะ โอ้โหเข้ามากเกล เข้าเวอร์ นี่ เก๋ๆรถมาริโอ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามา ตรงนี้แล้วร้านลุยเกียนะแยมจะมากินพิซซ่าเป็นร้านประจำของแยมที่ดูไบนะคะเป็นร้านพิซซ่าร้านเดียวที่แยมคิดว่าอร่อย ที่สุดในดูไบร้านหนึ่งเลย นี่นะคะแยมชอบร้านลุยเกียมากเพราะว่าพิซซ่าที่เขาทำเนี่ยก็จะทำสดสดใหม่ๆตลอดเวลาคือปั้นกับมือก่อนที่จะเอาไปอบทุกครั้งมันก็จะได้พิซซ่าที่เป็นคุณภาพแบบเหมือนมาจากอิตาลีเลย ร้านนี้เป็นไงแพงไหม แพงมากเดี๋ยวเราจะเลื่อน
แพงมาก
feed เมนูให้ทุกคนดูเลยว่าแบบราคาแต่ละเมนูเท่าไหร่กันบ้าง อย่างเมื่อกี้พิซซ่าก็เริ่มตั้งแต่ 950 950 ก็คือไม่ได้มีเนื้อไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือราคาแรงจนไปถึง 6,000 กว่าบาท พวกชีสเค้กก็เท่าไหร่นะ
500
500 กว่าบาท น้ำอย่างเงี้ย sparkling water หรือว่าเป็นน้ำปกติอะก็ขวดละ 300 นะคะทุกคน ถ้าเราไปซื้อน้ำจากซูเปอร์มาร์เก็ตกินเนี่ย ราคามันไม่ได้ขนาดนี้ แต่ด้วยความที่ เขาเอามาอยู่ในร้านอาหารน่ะ ทุกอย่างต้องเป็นกำไรหมดนึกออกปะ อันนี้บอกจากประสบการณ์ที่ทำร้านอาหารอยู่แล้วนะ ก็น้ำแบบเนี้ยซื้อมาอาจจะแค่ขวดละ 120 เท่านั้นแหละ แต่ว่าเราต้องบวกเพื่อให้ร้านอาหารเนี่ยมีกำไรแล้วก็เอาเงินไปจ่ายค่าเช่าค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามื้อนี้เรากินหมดกี่บาท นี่นะคะพิซซ่าของเรา สั่งมาอันเดียวเพราะว่ากลัวกินไม่หมด อันนี้เป็นเมนูโปรดของแยเป็น beef carpaccio นะคะ เป็นพิซซ่าที่ healthy โอ้ น่ากินมากทุกคน ด้วยความที่มันมีชีสสดด้วยอ่ะ กินดิกิน อร่อยปะ ประสบการณ์ เป็นไง เกิดมาเคยกินพิซซ่าอร่อยขนาดนี้ปะ
แป้งดีมาก แล้วตรงเนี้ย เหมือนเป็นชีสอะ อร่อยมากมาก
แล้วก็เป็นแบบ charcoal
ใช่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
คุ้มไหม
คุ้มหอม
1,900 คุ้มไหม
คุ้มนะ แต่มันอร่อยอะมันอร่อยแบบมันอร่อยเลย
อร่อยมากๆ
อร่อยมากมาก
นี่นะคะ บิลออกมาแล้ว เยมได้ส่วนลดลดไป 55 เดอร์แฮม ลดเยอะมาก จริงๆต้อง 2,200 นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ ก็แยมเนี่ยจะลองขึ้นรถไฟจากที่สถานีมารีนาสเตชันกลับไปที่แถวแถวดูไบมอลล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากว่าจะกลับไปถึงบ้านค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อันนี้เป็นบัตรรถไฟนะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบ Silver Class Gold Class หรือว่าเป็นตู้แยกสำหรับเด็กและผู้หญิงโดยเฉพาะด้วย ซึ่งพิเศษมากๆจะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ เสียไปทั้งหมด 6 เดอร์แฮมหรือประมาณ 60 บาทปะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟฟ้ากัน สถานีรถไฟที่ดูไบนะคะ จะมีอยู่ 2 แบบก็คือจะเป็นแบบ tram หรือเป็นแบบ metro นะคะ metro เนี่ยก็จะเหมือนรถไฟฟ้าที่เมืองไทยเลย ส่วน tram เนี่ยก็จะเป็นระดับเดียวกับถนนเลย แต่ว่าเป็นรถไฟที่แล่นไปตามถนนปกติเนี่ยแหละทุกคน โอเค เมื่อกี้เราเพิ่งลงจาก tram ไปเสียไป 60 บาท เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปขึ้นรถไฟฟ้าต่ออีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไปที่สถานีดูไบมอลล์ค่ะ นี่ก็จะเป็นGold Class นะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นคลาสธรรมดาก็จะเป็น seat ที่นั่งทั่วไปค่ะ นี้เราก็จะใช้บัตร Gold Class ปกติยังไม่ค่อยได้นั่งรถไฟหรอกนะ เพราะว่าแถวบ้านเนี่ยไม่มีรถไฟนะคะ เพราะว่าเราอยู่เป็นแบบหมู่บ้านเลย ก็จะเป็น ที่ที่เราจะต้องมีรถซะมากกว่า ใช้รถแบบ100%เลยอ่ะ แต่รถไฟที่ดูไบอะสะอาดนะ แต่ว่าไม่ได้เร็วมาก ก็ประมาณ BTS ที่บ้านเราแหละ แต่ว่า คนก็จะเยอะในช่วงบางเวลาที่คนเลิกงานอะไรเงี้ย ก็จะไม่ได้มีคนเยอะตลอด แล้วแต่สถานีทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราเสียค่า เมโทรรถไฟฟ้ากันไปทั้งหมด คนละ 11 เนาะ กับก่อนหน้านี้อีก ตีไป 500แฮมละกัน
ก็ประมาณ 500
500 แฮมนะคะ เดี๋ยวเยมจะขึ้น rate อัตราเงินไทยให้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเยมจะต้อง <laughs> นั่งรถแท็กซี่กลับบ้านอีก
นั่งแท็กซี่
หน้าตาประมาณ 500 อะไรประมาณเนี้ย ขนาดนั่งรถเมโทรมาลงแล้วนะ คิดว่าแบบ จะช่วยประหยัด <laughs> ไม่ได้ช่วยประหยัดขนาดนั้นอ่ะทุกคน
แต่ก็ไม่
อันนี้คือ เป็นการใช้ชีวิตแบบที่เป็นตัวอย่างคนที่เป็นคนปกติจริงๆ ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ
อืม
luxury หรือว่า อะไรเป็นพิเศษเลย อันนี้แบบธรรมดาสุดๆธรรมดาสุดๆ
ธรรมดาสุดๆแล้วแบบว่าเรากินกันแค่ ถ้าเป็นอาหารมื้อหลักก็จะกินแค่มื้อเดียวแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนไม่ได้กินคนละอย่างกันอะ
ใช่
เหมือน กินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็แพงอ่ะ
ก็แพงใช่ก็ถ้าใครจะไอ้นี่ก็ลองคำนวณดูว่าถ้า1
เออ
วัน เราไลฟ์สไตล์เราหรืออะไรเงี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ตกไปเนาะถ้าแค่มื้อเย็นมื้อเดียวเนี่ยออกมั้งแต่5
อืม
โมงจนถึงตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตอนเนี้ยก็หมดประมาณ5,500ตีไปหนึ่งคนอ่ะ5,000
เที่ยงคืน อืมอืมอืมใช่
เนาะ <laughs> ถ้าใช้ชีวิตตั้งแต่ตอนเช้าก็มี10,000แน่นอนค่ะ อยู่ในดูไบ
ใช่
อันนี้ทำตัวปกตินะคะ ขอบอกก่อนว่าทำตัวปกตินะคะ ก็ประมาณนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์ แล้วก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้แยมกับน้องเกลต้องขอลาไปก่อนแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แยมด้วยนะคะ ช่อง YAMUYAMI เนาะ โอเค วันนี้บ๊ายบาย
If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right? Maybe I got problems.